ไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมคุณอาทรไม่อยู่พักฟื้นที่โรงพยาบาลก่อน อยู่ที่นั่นนะมีทั้งคุณหมอแล้วก็พยาบาลช่วยดูแลน่าจะดีกว่านี้
ผมเป็นคนรักบ้าน ผมชอบที่นี่มาก
คุณมรกตไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ดิฉันจะดูแลเจ้านายเป็นอย่างดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็พักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันกับซิ่วจูจะไปเตรียมของว่างมาให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้คุณอาทรต้องงดอาหารรสจัดเลยนะคะ แล้วก็ต้องทานยาให้ตรงเวลาด้วย ส่วนเรื่องทำแผลเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมารับไปทำที่โรงพยาบาลเองค่ะ
ได้ค่ะ
ซิ่วจูพอจะรู้บ้างไหมคะ ว่าตอนนี้คุณอาทรมีญาติอยู่ที่ไหนบ้าง
ไม่มีค่ะ เจ้านายตัวคนเดียว ไม่มีญาติ แล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อน นอกจากคุณเลียง ก็มีคุณมรกตนี่แหละค่ะ
แปลก ทำไมไม่มีญาติหลงเหลืออยู่เลย
ดิฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกค่ะ เพราะเพิ่งมาทำงานกับเจ้านายได้แค่ 4-5 ปี แต่ที่รู้คือเจ้านายเป็นคนรักบ้าน ถ้าท่านไม่มีธุระอะไร ก็จะมาขลุกอยู่แต่ที่นี่ไม่ไปไหนอะค่ะ
เคยเห็นรูปภรรยาของคุณอาทรบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ ที่บ้านเนี้ยไม่เคยมีรูปเก่าๆอยู่เลยอะค่ะ
แล้วรูปคุณอาทรตอนเป็นหนุ่มล่ะคะ
ไม่มีอะค่ะ นายท่านไม่ชอบถ่ายรูป ก็เลยไม่ค่อยมีรูปเก็บเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
คุณอาทรคะ คือฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องอะค่ะ
มีอะไรครับคุณมรกต
ฉันไม่อยากให้พวกนักข่าวรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่
อ๋อผมเข้าใจแล้ว คุณเป็นผู้หญิงก็คงต้องระวังเรื่องภาพพจน์บ้างเป็นธรรมดา
ประมาณนั้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญทานขนมที่ห้องรับรองก่อนนะครับ นักข่าวคงจะสัมภาษณ์กันไม่นานนักหรอก
ขอบคุณมากนะคะ
ตามสบายเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูรจิตจาก NC News นะคะ และนี่คุณเชี่ยวชาญเจ้านายหนูค่ะ
สวัสดีครับคุณอาทร ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีเช่นกันครับ ผมพร้อมให้สัมภาษณ์แล้วครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดคำถามไหนที่คุณอาทรไม่สะดวกตอบเนี่ยบอกหนูได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เชิญถามมาได้เลย
ค่ะ งั้นเข้าคำถามแรกเลยนะคะ คุณอาทรพอทราบไหมคะว่า อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้พวกสิงเองเนี่ยบุกถล่มบ้านของคุณเลียง
เรื่องนี้ ผมไม่ทราบเลยจริงๆครับ
แต่คุณเลียงเป็นเพื่อนคุณอาทรนะครับ
ผม ไม่รู้เรื่องของคุณเลียงทุกอย่างไปหมดหรอกครับ
แล้วคุณอาทรทราบไหมคะ ว่าคุณเลียงนี่เคยมีข้อขัดแย้งกับใครมาก่อนหรือเปล่า
เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับ คุณเลียงไม่ชอบขัดแย้งกับใครเลย
แล้วที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบว่า พินัยกรรมของคุณเลียงระบุไว้ว่าถ้าเกิดคุณเลียงตายแล้วคุณอาทรจะกลายเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยคุณอาทรรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้คะ
คุณเลียงเนี่ยให้ความไว้วางใจผมมาก ผมก็คงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่ว่าตอนนี้คุณเลียงยังไม่ตาย ผมว่าเราอย่าเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เลยนะครับ